ครับผม เดี๋ยว
350บ่ได้บ่นี่ดานี่
เดี๋ยว380ก็ได้โอเคอาตาคนดีมากๆบ่มีปัญหา
380ก็ได้เต้
380ก็380ก็ได้
จังหวัด
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
548เช เบียร์ช้าง100เช็คเอาบ่
กัดซะกัดกัดเอออีหยังก่อนอีหัวอีเกิ้งอีเกิ้งอีเกิ้ง
อีเกิลก็ได้วะ
อีเกิ้งร้อย
เบียร์นก 130
บ่บันทนาตัวมื้อนี้มาค่ำเนี่ย บ่ร้อยเดียว
เต็กเบียร์ซิง120
ฮะ
เบียร์ซิง
บ่อยากกินอีเกิ้ง มาซ่าดิมื้อนี้ท่าสิเข้างานตีนึงเนี่ยอุตส่าห์บ่นอน
เบียร์มา
ฮะ บ่มี
เศร้า
โอ้หลักเงินเลย
ได้บ่ เบียร์ช้าง บอกหนึ่งสองบอก
บอกเดียว
แม่นบ่ ขี้เหนียวหมดแล้วบ่648
8 บาทจ่าย8 บาทนะ
อย่างนี้ดอกเสียงเพลงเขาหัน
8 บาทจ่าย
โยดนี่ถ้ามีสปีกไทยลูกพี่
8 บาทจ่าย
เป็ดบ่ใช่บ่มีปัญหานี่640ได้บ่ นี่ เซนซูเบ็ดอามาเดี๋ยวเบียร์ช้างบอกหนึ่ง
ผู้ใด
เบียร์ช้าง
พี่โอนี่บ่
เบียร์ อยู่ใส่เบียร์เลียว
เราขาวอยากลั่งรถ
เบียร์เลียว150ลูกพี่
เราขาวลั่งละร้อยบ่เราขาวนะ
ไทยอยู่หัน เจ๊โอเคบ่
โอเคแล้วนี่
อ๋อคิดว่าเงินโน่นเห็นจักบาทเนี่ย
เนี่ยละเบ็ด
อ๋ออันนี้เอา350เนี่ย
380คนเดียวบ่เทคบ่
ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวเอาอยู่
เอาบ่เอา
เอา ข้าวลุง
เออเป็นบ่ สุดยอดลูกพี่ลุงเออ ลุงเป็นบ่
ตรงตรง
เจ๊
ต้อง
ตรงอามาคนเดียวหนึ่งเบ็ดเอาคนเดียวเบ็ดมาที่นี่
เอาข้าวเหนียวนะต้อง
เปิด ลำพน
350
วันนี้วันที่14แม่นบ่
ออกไปต้องครับออกไป
รับประกันมั้เนี่ย
ครับ
จักโดนมาได้
เทคนินปีโอเค
1 ปี
โลบายอ่ะ
เปิด รับประกันปีนึง
เจ๊เบ็ด มีปัญหาน้ำ
เออ
มีปัญหาน้ำบ่อยู่การันตี
กันน้ำได้บ่เนี่ย
เออบ่มีปัญหาน้ำบ่อยู่การันตีลูกพี่
เปิดแม่น้ำฟัง
มาที่นี่บ่เส้นบ่
ฮะ
อยู่ใส่
เอานี่
นู่
คิดไปนี่
โอเคครับคิดแล้ว เบ็ดคนหันดีมากๆสวัสดีครับไทยแลนด์ เบ็ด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 อยู่ใส่
นี่เขา
สวัสดีครับไทยแลนด์
อันนี้ยังนี่หมูก็เนื้อ
พดหมูครับ
หมูเท่าไหร่เนี่ย
1 กิโลสาว
เขาคิดแล้วบ่
คนเดียวคิดเร็วขนมกิน1 กิโลสาวมาที่นี่เช็ค
อันนี้
แชมพูครับ นี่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 เห็นวิดีโอโปรเท็กซ์ครับ
อันนี้
มาปีกนึง
ขนมเส้นสาม
ขนมกิน
ขนมกิน
ขนมกินสาม רגע רגע เดี๋ยวเดี๋ยว ขนมกินสาม
ทุกอย่าง
แม่นบ่อีกบ่ อ่ะต่อ โกกีหนึ่งกระชายหนึ่ง
ข้าวเจ้าเว้ยเนี่ย
เอาเจ้าบดแล้วอยู่ใส่
ข้าวเจ้ามันเหลือหลายอยู่ห้องนั่นน่ะ
กุ้งหนึ่ง หนึ่ง เกลือน
แข็งมันละ10 บาทได้แข็งอ่ะ
หาอยู่หัน นี่ปอดหมู
ลงข้าวเหนียว
30 บาท
มีเยอะแยะยังไงก็ไม่หมด
แต่ลูกเขาเจ้าอยู่ป่าลุงอ่ะ
3 กิโล 3
มันเหลือกี่ถุงอยู่นั่นน่ะเหลือทั้งสองถุงสองถุง5 เดือนก็ไม่หมด
ครับอีกตุนบ่
ครับ
อย่างนี้อย่าง ตับบ่
ปอดหมูตับหมู
ปอดหมูแซ่บ1 กิโล 3ลูกพี่
10 บาท
แซ่บไรลูกพี่ แซ่บไร
5 บาทไม่ได้กิโลนึง
มาที่นี่เอาขาค่อยบ่
ปลาสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเช็คกิโลลูกพี่บ่ตัวนี้พุ่งนี่เช็คแล้ว ยาละกุ้งอีอัน กุ้งอีอัน
ยังเสียอะไรวะ อะไรยังไง
ปลา
นี่ปลา
เทก
ปลาสามตัว
นิน กุ้งหนึ่งสอง เบิดละบ่
อ่า
ปลาหมึกหนึ่ง
ปลาหมึกหนึ่ง
อีกปลานิน
ช่างน้ำกันไม่ได้หัวดานี่ป่า
ปลาหนึ่ง
ปลานึ่งยังไงเนี่ย ปลานึ่ง
อีกปลานิน ปลานิน ปลานิน
แล้วนี่กินบ่เนี่ย
ปลานิน
จักบาทเนี่ยจักบาทเนี่ย
เซฟไรลูกพี่
จักบาทเนี่ย
เซฟ
เบิดเบิดน่ะ
แป้งไอ้ลูกแป้ง
1,013 1,010
พัน
ฮะ
ได้บ่ เบ็ด
ลงอย่างนี้
อีอันบาท ซื้อลำปอน380ลูกพี่
เอาคือว่า350สนะ
หาอยู่หันทางนี้สปีกอยู่
ได้มันหน้าบาทเนี่ยซื้อของเบิดเทละเป็นพันน่ะ
อยู่ใส่ขาอีก30 บาทอยู่ใส่ลูกพี่
ซื้อได้มันธนา
ซื้อบ่มีปัญหาลูกพี่เดียว
น้ำโคกคนละลังนะ
ไม่เลยน้ำปลาเนี่ย
น้ำโคกคนละลัง
คนเดียวคนเดียวลังนึงลูกพี่ คนเดียวลังนึงคนเดียวลังนึง เมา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 เจ๊เมามาที่นี่เต็กเต็กปอดเต็กปอดหมู เต็กปอดหมูลูกพี่อยู่ใส่
ได้ของมันธนาน่ะถ้ามันธนาได้เนี่ย
มาที่นี่อ้วนมาที่นี่สปีก
มา
มาที่นี่เดียวสปีกสปีกสวัสดีครับไทยแลนด์สปีก
น้ำเอาลงไหนแน่นี่
อ่านออกว่าอะไรดานี่
เพชรสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
นี่เจ เจสุกิโอตุคุณนัวมากเจอยู่ใส่ไปใส่ นี่บอยลูปีใหญ่
สวัสดีครับ
ครับผม
เอาบ่เวียนลงอ่ะ
เลี้ยวนี่จะไปเฮ็ดงานดานี่ได้นี่บ่กลับบ้านได้นี่
อีกนานปีนี้อีกนาน4 ทุ่ม
เจ
วิตามินหลัก
อันลงไปนะเจ
אז นี่เดือนหน้าอีกเป็นบ่เดี๋ยวครับ
ไปจดไปเดือนหน้า
อีก 355บอย
ไอ้คนนี้กินก่อนกินที่หลัง
355ครับ
ไว้ตะมิวจดไปไว้ตะมิว
แป๊บนึง วิตามินไป
เท่าไหร่ไว้ตะมิว180พุ่นบ่
วิตามิน180ครับ
อู้
แม่น
เอาบ่ร้อยเศร้า
บ่มีเล็กตะซอย110
เออ
เล็กตะซอยเอามา
เจว่าเปลี่ยนเจ
มา
ต้องเอาแลกกระซอยให้พี่หน่อย
เอามาวิตามินลัก
เป็นกล่องอยู่นั่นน่ะ
เอามาวิตามินลัก เล็กตะซอยเห็นอีกครับเบิด
นั่นแหละอยู่ข้างในนั่นแหละ นั่นแหละข้างใน
เห็นבפנים
นั่นแหละข้างในเออแล้วก็ซอยกล่อง
แมน เล็กตะซอยเซฟไลเกนน้อย นำกันบะมิโนลูปีบอย
ฮะ
บะมิโนเซมเซมลูปี110
110
ครับ
เอาเกียร์ลงไปใส่ตั้งที่บอกเที่ยง
เล็กตะซอยไทยแลนด์เซฟไล
เจ็บเลย
มันได้ยังไงเราของมันด้านหน้าเนี่ย
ปลาแดก
ปลาแดกหนึ่ง
ขนมหวาน
ครับ
นม
นมมะลิ
มะลิกะทิ
กะทิครับ
รสดี
รสดีหน่อยหนึ่ง
พริกสอง
พริกสองครับ
ตาลุงเพิ่นสิว่าเพิ่นจมเอาพริกก่อน
ขนมปี๊บหนึ่ง
ขนมปี๊บหนึ่งเอาลงไป
คิดแล้วบ่มีปัญหา
จัด
ใบมะกรูดหนึ่งครับ
ใบมะกรูดหนึ่ง
แมน
ของข่อยเต็มก็เจ้านะป๋าเบิ่งแน่กันนะ
ใส่กรอก
ใส่กอกหนึ่งครับ
ร่วมข่อยนี่เลย
นี่อีหยัง
เครื่องก๋วยเตี๋ยวล้วนๆเลย
หัวหมู
หัวหมู เซฟไล
ปอดหมู
ปอดหมูเดี๋ยวอยู่ใส่
สั่งบ่
โอ้ย30 บาทเท่านั้นเนี่ย
หาอยู่หัน
นั่น18 บาทนึงตัวนี้
หลังกล้อง
ฮะ
คือสิหา
108อยู่ใส่
คือว่า20ก็สิ30
แม่นแม่น36
อุ้ย
อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
หลายล่ะคิดเงินเนี่ย
ดานี่บทว่าลูกพี่บ่มีปัญหาดานี่แกหน่อยแม่นบ่
กุ้ง
เช่
บ่ ยังมีสามห่อนี่
<laughs>
ข่าครับเครื่องพะโล้
บ่
ดานี่
เดี๋ยว
เมียปลาอย่างรถจักรยานบ่
ปลาโลซอน
ข่าหนึ่ง
อีกนี้สามันสาว
อ๋อสามพันเก้า หมดแล้ว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่ง
อยู่ใส่
นี่หนักเจ้าเนี่ย
บด
หมดแล้ว
690
เอา
ไปก็หน่อยเนี่ยของข่อยไม่ได้700
แม่นบอยบอยสู้หน่อยบอยกินหน่อย
กินหน่อย
เอาไปลูกเอาเหนียว
ข้าวเหนียว
เบอร์นู้น
ไทยแลนด์บลูมีคาเมราอยู่นี่
เขาฟังเสียงเขาแบบนี้
ครับ
ฟังเสียง
มีสนรอยสนรอยสนคนไทยเห็นตัวนี้วิดีโอมาที่นี่เร็วๆเร็ว
มัดใส่กันไว้นะ
ๆครับ
ของลุงไหลจะลดในเรื่องของลุงน่ะลงเยอะดินี่ ดูลดราคาแน่
ลดราคา
พ่อค้าใจดี
ดีเลย
ดีหลายเนาะ
เอ
มีปองหรือเปล่าปลาลุงอ่ะ
อืม
ต้นแม่นบ่ ต้น
ลุงลุง
ลุงลุง
ลุง
เดี๋ยว
ปลาลุงโฮเซ่ตุ๊กตายาง
ตุ๊กตายานบ่มีปัญหาลูกพี่มีอยู่ครับ คุณอยู่ตุ๊กตายานลูกพี่คุณอยู่รับประกัน2 นาที
2 นาทีรับประกัน2 นาที
ดูถูกไปดูถูกแท้
ได้ดานี่หน้าปลาอย่างจักรยานมี
คนเดียวนึง
หน้าปลาอย่างจักรยานมี
น้ำปลายานจักรยาน น้ำปลายานแม่นบ่
แมน
น้อย
อันนี้
น้อย
มันหัวไหม ปะยางไหม
อย่างในยักบาท
เซมเซมนี่แม่นบ่เซมเซมนี่หน่อย
โลบะไตอันยางบาลากัน
แม่น
อ่า
อ่า
โลโล
บ่มีอย่างในบ่ อย่างใน
บิฟนิม
แม่นมีอยู่มีอยู่มีอยู่ แท็ก30ก็ได้
เออไม่จักอันนะตรง
สองอัน50 บาทอันนี้
กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
อยู่อยู่ไสดานี่
แม่ เทียมเจียว
กระเทียมเกียวสิครับ
มามาหนึ่ง
ครับ
อยู่แถวนี่แหละเนี่ย
ยันตะโฟ
เย็นตาโฟ
ครับ
น้ำพริกพริกไทย
พริกแห้ง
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 นี่หนึ่ง
อันนี้
ดานี่อยู่ไส
น้ำปลาติปะโรสครับ
ปลารส
อีกอีกไปอีก
ไปอีก
ใบมะกรูดหนึ่ง
มะกรูดหนึ่ง
น่าจะขึ้นน่าจะขึ้นหลังตู้เย็นดูเลยแหละที่ว่าน่ะ
ประมาณ เออนี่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 อยู่นี่อยู่นี่ชามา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 เซมเซมคอฟฟี่เมทแฮนด์คอฟฟี่เมท แฮนด์คอฟฟี่เมทอีกอีกไปไปไปครับ อีกแฮนด์คอฟฟี่เมท
ว่าไงบอย
เห็นไหมเขาพี่เมธอ่ะ
เอาเสียไว้นะ เดี๋ยวว่าสิขึ้นไปหาเอง
ไปไปน้ำเซมเซมคอฟฟี่เมท
เซียมคอฟฟี่เมท
เซปูนโบโทนี่
จะบาทเนาะนี่
30ซ้ำๆบ่อยนั่นแหละ
30
อยู่ใส่30ลูกนี่ใหญ่
สั่งหมู2 กิโลบ่
หมูเนี่ยมีแต่มันเนาะ
2 กิโล8
2 กิโล2 กิโลซะไม่ต้องมาว่า8ดอก
บอกมาเอาหินฝน
น้ำมันเนาะ
ไม่ได้มาเอาอย่างในจักรยานเลย
อาจจะมีอยู่วะเข้าใจว่าจักรยานเนาะ
ก็ได้
2 กิโล8
เป็น
56
56
55ก็ได้
เออดีดีโอ้รถบาทเดียวกับรถเบนซ์เนาะ
ครับ
โอ้รถบาทเดียว
โอ้ย56เป็น55
หนึ่ง
ไหม
สอง
10 10อันนี้
สาม
สี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะด้านนี้นับ
เอ้ย
ด้านนี้บ่เอาปัญหาลูกปี
โอ้ตามถุงเหรออะไร
น้ำมันฮีน้ำมันหอย
หอยมันหอย
น้ำปลาร้า
จะได้โอ้แกะบอกออกไหม
นี่เซมเซมฮีลูกปีบ่อยู่น้ำบ่เปิ
หาบ่เห็นว่าด่านนี่
พริกหนึ่ง
มาปีกนึงครับ
น้ำหอย
กะปิก่อกะปิ
น้ำหี
น้ำหีครับ
เอาลง
น้ำแดก
ปีกซอน
กะปิมาอย่าส่งกะปิเอาลงจักเทีย
พริกสอง
วุ้นเส้นนึง
เส้นหนึ่ง
มีไหมกะปิน่ะ
หน่อไม้สาม
ด่านนี่
น้ำหมายสาม
อุ้มชูรสซอน บดละบ่
เบิดแล้ว
618
ปวนอ่ะว้าว
เอียน
หาบ่เห็นว่าด่านนี่
ไล่บ่
ยังใครก็เก่านี่หก
บดละบ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบียร์จัง100เช็คเอาบ่
เอาโอ้ยข่อยไปกินเนาะ
เอาบ่
น้ำโคกเอาอยู่น้ำโคกอ่ะ
น้ำโคกไปกันนึง
น้องมัทนาเนาะ
อยู่ใส่
โอ้อยู่นี่แล้ว
ท้ายหันลูกปี
โอ้มัทนาเนาะโอ้ลงไหน
เอาบ่
ด่านนี่บ่เห็น
แป๊บนึง
เด้กะปิน่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยว
แกงกะหรี่มาสั่น
นี่
เนี่ยกะปิ
เอาหามนุษย์แนวปลารถเพิ่นน่ะ
ตามถุงหมดอ่ะ
ไปจงรถ
โอ้ยมันว่าอยู่กี่เนาะ
<laughs>
เอาเดียว
เออไปทางไหนล่ะ
ความเดียวกันบ่บัดเนี่ย
พ่อข้าก็หลงทางฮะ
มาสองรอบแล้ว
มันใส่กันได้บ่เนี่ย
ขอบสไลด์พูดรู้แล้ว อันน้อยเห็นบ่อย่างน้อยบ่นี่
น้อยน้อยมาที่นี่
ขั้นน้อย
ได้งานไฟฟ้าบ่เนี่ย
มา มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไปจมหัวหน้าบ้านออกกันไหน
บ่ใหญ่บัดนี้เด้อเนี่ย
นี่ 20ลูกปี
อย่าง 20นั่นแหละ
บอนี่ 20
อย่าง20นั่นแหละ
ฮะ
นี่น้อย
จักรยานไฟฟ้าน่ะมันบ่
บอดี้ดานี่เปลี่ยน
เออ
เอาบ่
เอา
มาเตะกันนี่
แก้วกันยังมันเนี่ย
บอดี้ดานี่เปลี่ยนตัวนี้ไหม น้อยบ่น้อยบ่
เออ
มันส่งไงล่ะวะ
อันนี้ละ
อยู่ใส่ยัง
เออ มันหน้าบ่น่ะ
ต้น ต้นฮอน
ต้ม
สมแบอีหลี
TOMG
TONG แม่นบ่
ทางนั้นจักทุ่มแล้วครับตอนนี้ทางอิสราเอล
สปีกเทนต้นเดี๋ยวนี้
สองทุ่มครึ่งครับ สองทุ่มสี่สิบ
ตัวนี้ครับ สองทุ่มสี่สิบ ครับ
สวัสดีลูกพี่สมแบ้
สวัสดีครับยูสมเบ้ขไฟเชียก
เอาคือเอาหงายถึงดีนะ
ไฟเชียกลูกพี่ดานี่กิดฮอตอยู่ไลบอยอิลลี่กิดฮอตอยู่ไล
เออ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งครับทางอิสราเอลครับผม
ยาละต้น คนยอนึงมาม่านึงมาม่าบทุงเทคมาม่า
จักบาทเนี่ย
อียันลูกพี่
เนี่ยฟังอันเนี่ย
50
50 บาทบ่
มาเที่ยวประเทศไทยเด้อเพิ่นว่าครับเนี่ย
โรตีหนึ่งสอง
เอาใจ
เดี๋ยววันลำโพงมึงวัน
เทคลูกพี่
เสร็จแล้ว
โอเคหนึ่งสอง
บ่เอา
M150หนึ่งครับ
50 บาท
ขอบคุณครับ
เอาถุงให้นะ
ครับได้เขาครบแล้วแต่มาสูงไว้อย่างนี้เราค่อยเลย
ถุง
พี่ลุงอรุณว่าคือมาขายของคำแท้เพิ่นว่า
บ่มีปัญหาเดี๋ยวบอย
ฮะ
บาทว่าท่านได้เส้นอยู่เด้นี่ บาทน่ะ
เบ็ดอยู่ใส่บาท
เบ็ด
เบ็ดแม่นบ่
บาท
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 แบบตัวเมีย
บาท
ลุงเซนเซนโปเซน
เนี่ยลูก
ได้ล่ะนี่บ่
นี่
690นี่บ่
หายอยู่หัน
ได้ทุกอย่างไหมดานี่
ไอ้ของ
เอาบ่
เอาแล้ว
ของลูกไหนนี่อันนี้บ่
ฮัลโหลดานี่ฮัลโหล
ได้ของดิแถมนะว่าดิแถมนะ
แถมเอาอย่างสปิกตัวนี้เอาอย่าง
เอาน้ำโคก
สวัสดีพี่อุทัยครับ
บ่นำของไปหนึ่งลูปีคนเดียว
คนเดียวนะ
ขวดเดียวนะโอ้ขวดเดียว
ดานี่ไทยแลนด์เมโตล่าโฮเซ่
ขอละ
เมโตล่า
เมตุล่า
อะไรโต้งเอ้ยมันมัด
เช็คก่อน
เช็คก่อนครับเมโตล่าเช็คก่อน
เช็คก่อนเมตุล่าลูปีน้ำมันหมดกันไหลมีคนไล
มีคนไลฟ์ไปอยู่ครับ
มีคนไลไปอยู่ครับ
เมโตล่าเอคัชโมนาแถวคุณนะ
ไม่มีปัญหา
มีปัญหาไปอยู่
สปีกคนไลลูปีตอนนี้ไปบ่มีปัญหา
ใส่ไหม
ได้น้ำ
มีค่ะเทคบ่เทคบ่
มันแตกบ่แตก
ยาละมา
เอ็มร้อยเลยต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ปัสสาวะ
แน่น
ปัสสาวะซ้อนสามสามอัน75 5ตุรอยสองเบ เอา75บ่
เบียร์ช่างตีเป็นเงินไทยจากบาทครับ
3 อัน75
ประมาณ1,000ครับ1,300
หาตุรอยบ่เอาแม่นบ่
ไม่เอาไม่เอา
หัวหมูหนึ่ง
หัวหมูหนึ่ง
อีอันนี้ เนื้อหมูบ่
เนื้อหมูสองถุงนะ
แบบนี้
10 บาทอิสราเอลเท่ากับ100 บาทไทยแมนครับผม เหมือนพูละ700-800ครับครับเขาพูละ7-8 พันนั่นแหละครับตั้งผมกับ10,000ของผมกับเท่าไหร่ BOY NONGBUA กับมัน900ป่ะครับเนี่ย ใช่แล้วครับบอยใช่แล้วบอย600 700พันพอดีครับ BOY NONGBUA พันพอดีครับ
พันหนึ่งแม่น
BOY NONGBUA พันพอดี
บ่ใช้เบิดนี่
บ่ใจเหมือนเดือนนี้ครับ เดือนนี้ BOY NONGBUA เงินเดือนมีปัญหา
บ่
อายุ40 บาท เบิดเนี่ยเบิดตัว
มันเนี่ยมาตัวที่
ครับลูกพี่ปานิน
ไอ้ถามดานี่ให้แน่ว่าไปโมชาบยาเดน่าบ้างไหมพี่ถามให้แน่
ผู้ใด
เพิ่นถามนี่ครับยาเดน่าข้างในนี่
ยาเดน่านี่กี่กันไปจ้าบ่มีปัญหาดานี่
ใกล้ๆเบียชานโอ้แถวนั้นไปอยู่
วันอาทิตย์ไปยาเดน่า
ยาเดน่าไปวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ไปยาเดน่าครับโทรศัพท์ดานี่ผู้ใด เอามาดานี่เอาคนได้คนดีบ่เอาคนบ่ดีลูกพี่
คนดีเพราะเอาคน
มีคนไล่ลูกพี่เอาเส้นดานี่บ่มีปัญหาเอาวันที่10มาไทยแลนด์บ่ใช่
โอ้ย่ำเป็นไปเก็บบ่ใจมาสั่นเด้
มีบ่ดานี่
อ่ะ
มีบ่ใจอยู่อ่ะ
มีคนไล่ลูกพี่ คนไล่เอาปัญหาดานี่ลูกพี่ บ่ใช่สติกบ่มีเงิน
บ่รับผู้ผัวเมียได้ครับ
ไฮโลไล่บ่ดีลูกพี่
เฮ้ยยังก็
ไฮโลไฮโล
ไฮโลก็มีติ
มีคนไล่มีไฮโลบ่ดี
ไฮโลมันสั่นจังได เล่นจังไดไฮโลน่ะ
ดานี่บ่สปี
แล้วนี่บอกไฮโลมาขายไหม บ่
มีบ่
บ่เอาโอ้บ่ดีครับมันบ่ดี
อิลี่ลูกพี่อิลี่บ่ดี
บ่ดีไฮโล
อยู่ไปทำงานอินเดียลูกพี่แม่นบ่ไปทำงานไร ไล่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 วันที่10มาแล้ว
เงินบ่มี
เห็นบ่มีลูกพี่
โอ้เงินหมดติ
อยู่ใส่3,000 4,000 5,000เบิด
หมดน้ำให้หยังก็
มีอยู่เมียผู้ชายผู้สาว เบบี้เอียเอียบ้านไทยแลนด์แม่นบ่
แม่นโอ้
เอาหนึ่ง
คนยอคิดเร็ว
คนเดียว
733ต้น
700
33ใจเอียน
33
จ่ายสดบ่
ใจสด
ไอ้สด
โอ
ไปจง้ไว้ใช้เดือนหน้าค่อยจ่ายก็ได้
พาม
2
แม่นบ่
เออพุ่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ดีหลายบ่
มีเงินไร
มีเงินหลาย
ดีไรลูก
เด็กใหม่มาธรรมดาเพิ่นบ่มีหนี้เด็กใหม่
733 มา 730
จ่ายสดเพิ่น730พอจ่ายสดน่ะ
เออ อยู่ไส
ถ้าจ่ายสดลดให้เลยดานี่ใจดี
700
2 4 5 6 7
เอาแค่นั้นเอา 700นั่นแหละ ใช่ไหม
เอามาอีก50รูปี
750 700เท่าไหร่ทั้งหมด30ใช่ไหม
30ก็บ่ลดเนาะ
733
นี่ไหนนี่
ตอน10 บาทแม่นบ่
<laughs> ขอบคุณครับพี่ครับผม
ขอบคุณครับลูกพี่ใหญ่ ตอน
อีตัวไปว่าอีตัวนะ
อาคิตุบ่
อีตัวไปป่ะ
บ่มีอาคิตุมี2,300ไทยนะ
อ๋อ
2,000 3,000ไทยคนไทยลูกพี่
อ๋อคนไทยหลายอยู่หัน
เออ
คนให้หลายบ่มักบ่ด่านี่ คนให้หลายบ่มักบ่
บ่มีหามักอบาตอนนี้มุได้มีคนหลาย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 
หลาย
ตอนนี้ลูกมีเส้นไหลบ่ใช่ไหล
เออ โอ้เส้นหลายบ่ใจหลาย
บ่ใช่บ่
เออ
อยู่ใส่นี้ไปแล้วอยู่ใส่นี้ไปแล้วบ่เอา
ต้องเอาขึ้นรถต้อง พี่จะได้ไปนอนแล้วนี่
ต้องมีสปีกคนแถมเอายัน
เอาน้ำโคก
เอออีหยังในน้ำโคกน้ำยาล้างจงล้างจานเมื่อนั้นแล้วแนวไปล้างจานก็ได้ตัว สั้นไล่ได้ผลเอฟ
โอ้หวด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 ไม่เข้ามีไว้เว้ย
หมดเอาไปแล้วใบนึงเอาไปแล้ว
น้ำโคกแพ็คหนึ่งโอ้ดานี่ดีหลาย นี่แหละดานี่
เออลงของหมด
มันบ่ครบคนนี่ 6 คนนี่น่ะ
3,000 เท่านะ 4,000พุ่นเนาะ
6 คนคนไทย
หกคน
แม่น
1 2 3 4 5ลูกพี่
เออ5 คน คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ผมมี
<laughs>
เดี๋ยว ผู้ใดกินสไปร์
สปายบ่
บ่มีแล้ว
ยาละบอยบอยกินสไปร์บอยบ่กินน้ำโคกคนนี้
เอามา เออบอยบ่กินเบียร์
โอเคบ่
มาบอยไม่ดื่ม
ดีบ่
ดี
ยาละไปละ
ไปแล้ววันนี้ครับ
คุณอะไรตอนนี้ไปเร็วๆฟาร์มไก่
ไปฟาร์มไก่
คุณเร็วๆกับเขา ไปบ้าน
วันเสาร์คนบอกไปอันกัมมาลานี่วันเสาร์นี่
วันเสาร์
วันเสาร์
บ่ฮู้
<laughs> มันเต็มรถเลยครับครับเขา
เอกสปีกเอกสปีกดานี่วันนี้ มูได้ฟินิชโคโรนาโทรศัพท์ดานี่
โอเคพี่ทุกท่านนะ
เอกเอาวันเสาร์บ่มีปัญหาดานี่ไป
โอเค
ยาล่ะ
บายบาย
จุ๊บไลบายบายแล้วพบกันใหม่
บายบายครับ
คุณไลบอย
สวัสดีครับ
คุณฮันดีมากๆคุณพี่ใหญ่
โอเคค่อยเจอกันไหมครับผมเพื่อนสีปิดประตูปิดไฟมันสีมืดครับ
ดานี่เอาสปีกผ้าบอยบ่ไปครับบ้านครับ
ว่าไปกับบ้านง่ายดอก คันกลับก็จะได้ฝากเงินไปใจให้เขาหันละ
อยู่นี่อิสราเอลอยู่นี่อิสราเอลมาที่นี่กับตำนานรถชบดานี่
เฮ้ยได้จะไปเฮ็ดทำงานรถช็อปน้ำเด้อ
แม่นบ่มีปัญหา
อัตราสกิดบัตรละใบอันนี้
ชายอยู่10,000 รูปี1 เหรียญบ่มีปัญหา
10,000 โอ้ เลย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 
ดานี่บ่ตัวลูกอิลี
โอเคเดี๋ยวโทรหา
คุณอยู่บ้านน้อย คุณอยู่แกนไลบ่ไปครับ
โอเคไม่อยาก
ไปอินเตอร์วีซ่า
กลับไม่อยากกลับ
ไปอินเตอร์วีซ่า2 อาทิตย์มาที่นี่
<laughs>
ยาละสุดยอด
โอเค
คุณไลอิสราเอล speak อิบลูอันนี้ אוהב אותך
เอ็นบ่ค่ะ
אוהב אותך
อ๋อเอา
Same same אנגלית speak I love you
อ๋อ
รู้บ่
รู้
จุบจุบ
คนจุ๊บบ๊ายบายครับ
บายบาย ผู้สาวอย่าลืมมาที่นี่ Facebook ดันนี่ บายจุบจุบ
<laughs> ไปแล้วครับผมจะขออนุญาตเปิดประตูให้เพื่อนครับเพราะว่าต้องเปิดประตูฟาร์มครับอยู่ในฟาร์มนี่เพราะว่าผมต้องใส่รหัสในเครื่องนี่เปิดครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ คอมเมนต์ใดบ่อ่านก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับเพิ่นมาคำแน่มื้อนี้ครับทั้งเฮ็ดงานพร้อมนะครับจังได๋ค่อยเจอกันไหมขอบคุณครับสวัสดีครับ